สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik2Xi Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จะมา ทำบ้านโมเดลกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ เลือกบล็อกนะคะ แบบยกพื้นแบบนี้ จากนั้นนะคะก็กะเอานะคะ พี่กิ๊กเลือกใช้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น บ้านโมเดลนะคะ เป็นตอนที่2เนาะ <laughs> Tiny House ยังไม่ไปถึงไหนเลย โมเดลมาอีกแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้พี่กิ๊กเอาเป็น10บล็อกแล้วกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็น 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 เหมือนกัน โอเค ทีนี้ในรูปตัวอย่างใช่ไหมคะ เราก็ใช้ โครงอันนี้ทำขึ้นมานะ เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องถึง10ก็ได้นะคะ ลดเหลือ นี่เท่านี้พอ เป็น8นะคะ แล้วก็ทำชั้น2ขึ้นมา ทีนี้ชั้น2เราก็เอาแบบนี้ขึ้นมา ก็ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ วางพื้นค่ะวางพื้นตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นขึ้นต่อไปชั้น2เนาะ ตัวอย่างมันก็ขึ้น ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาเป็นว่าวางเตียงได้นะคะ ก็เพิ่มมาอีกขั้นหนึ่ง โอเค ถ้า มันรู้สึกว่า แสงมันไม่ค่อยชัดนะคะ ก็หันไปทางนี้ ตรงนี้แสงมันจะชัดกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอพี่กิ๊กแชร์ก็อาจจะหันไปอีกทางหนึ่งนะคะ ทีนี้ตรง ข้างบนนะคะ ข้างล่างเราจะติด ข้างๆที่คิดว่าน่าจะทำง่ายก่อนนะคะ อันนี้จะได้แค่ ประมาณนี้นะคะ <laughs> มันแบบ ไอ้นี่มากเลยอะเดี๋ยวนะอ๋อ ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะกระพริบกระพริบน่ารำคาญนิดนึง แต่ก็ตีต่างไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ถัดมานะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าต่างเหมือนกัน หน้าต่างตรงนี้ ตรงนี้แคบมากเลยอะ <laughs> เนี่ย ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้เตียงนะคะ เตียงก็จะเป็นสีชมพู เตียงสีชมพู โต๊ะมันออกแนวแบบเหลี่ยมๆเข้ามุม นี่เลย ก็ใช้สีขาวแทน แล้วก็โคมไฟนะคะ โคมไฟมันเป็นจะงอยกลมๆ โอ้โห ใหญ่ไป ได้แค่นี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มันจะกั้น อ๋อ มันมียกพื้นด้วยเหรอ เหมือนอันนี้จะพื้นสูงกว่า โอเค แล้วก็กั้นตรงนี้นะคะ กั้นตรงนี้เนาะ แล้วก็เอารั้วกั้นปึ๊บ จากนั้นนะคะ เราก็ยกพื้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี้ เห็นไหมคะ มันก็จะยกพื้นได้ ส่วนตรงนี้ในตัวอย่างมันเป็นบันได แล้วก็ทุบบันได ถ้ากะผิดถามว่ายากไหม บอกเลยว่าแอบยากเหมือนกัน อุ้ยกดผิด เราก็ทุบตรงนี้ บันไดนะคะ เขาใช้บันไดแบบสีขาวชมพูชมพูใช่ไหม เราก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องเด็กนะคะ ในรูปตัวอย่างเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเป็นแบบเหล็กนะคะ เหล็กเนี่ย เหล็กสีขาว สีชมพู ไม่มีเลย ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันทีหลัง เอาติดตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นหนังสือ แล้วก็เข้าไปดูหมวดชั้นหนังสือกัน หมวดชั้นหนังสือมันจะเป็นทรงแบบเว้าๆนิดหน่อยนะคะ คิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะปะเนี่ย เดี๋ยวนะ แต่อันนี้ก็พอได้อยู่นะคะเนี่ย นี่ เอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ยุบมาเพิ่มค่ะ เพราะว่ามันใช้แค่พื้นที่แค่ตรงนี้เอง แล้วเราก็จะมาแก้ใหม่เนาะ <laughs> พี่กิ๊กทำไมมันไม่เห็นเหมือนเลยคะเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเหมือนหรอกนะ <laughs> ไม่เหมือนเลยว่ะ โอเค <laughs> จากนั้นนะคะ ตรงหัวนอนเนาะ อันเนี้ยคล้ายที่สุดแหละ แล้วก็ กระถางนะคะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นกรอบรูปอะไรประมาณนี้ ติดม่าน ตรงนี้เราไม่ต้องวอรี่อะไรมากนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น ผ้าม่านแบบใสๆเนาะ เตียงนอนแบบขัดใจข้าพเจ้ามาก <laughs> ขัดใจมากๆเลย สีชมพู พี่กิ๊กไม่รู้จะทำยังไงแหละ พี่กิ๊กเอาอันนี้มาใส่ละ ส่วนตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8คูณ8แทนนะคะ เมื่อกี้กะแล้วมันเหมือนมันเกิน เกินก็ดีกว่าขาดนะคะ ตรงชั้นล่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีเหมือนประตูหน้าต่างเนาะ แล้วก็ใส่ใช้2บานอันนี้ก็ได้ มันจะเหมือนประตูเปิดปิดใช่ไหม ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะให้มันเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร สรุปว่าน่าจะเป็นโต๊ะนี้แทนนะคะ เพราะว่าไม่มีนะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยจะใช้เป็น เก้าอี้นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สรุปว่ามีเป็นแบบนี้แทน แต่ในตัวอย่างมันจะเป็นโถใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็น โซน ที่ นั่งดูทีวีเนาะ อันนี้ได้ไหม นี่ ได้อยู่นะ สอดเข้าไปแต่ไม่รู้ขึ้นชั้น2ได้หรือเปล่านะคะ ก็ในตัวอย่างมันจะมีโคมไฟแล้วก็มีรูปตรงนี้เนาะ พื้นนะคะ ข้างบนเนี่ยจะใช้เป็นพื้นสีขาว ค่ะ เรามาต่อกันดีกว่านะคะสำหรับ สร้างบ้านโมเดลเนาะ ตอนแรกพี่กิ๊กสร้างไว้นี่ก็ประมาณ 40% แล้วนะคะ มันจะเป็นเหมือนกระจกอะค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูสิ่งของที่มันเป็นกระจก รู้สึกจะอยู่ในภาคของ มอชิโน่นะคะ มันจะมีฉากกั้นที่เป็น มอชิโน่อ่ะ เป็นตัวนี้ นี่ แล้วก็ เปิดสูตรนะคะ bb move object on นะคะ ไม่ใช้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะวางของไม่ได้ นี่ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ สิ่งแรกที่นึกออกและคิดว่าน่าจะทำได้นั่นก็คือ ที่ล้างหน้านะคะ นี่มันจะคล้ายๆกันอยู่นะ แอบคล้ายนะคะ อ่ะ มุมได้ไหม อ๋อ มันได้แค่นี้ โอเค แต่ว่าตรงที่ล้างมือไอตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ในตัวอย่างมันจะเป็น ทรงกลม shower ก็พยายามนะคะ เลือกเป็นกระจกใสๆแบบนี้ นี่ เพราะว่าฝักบัวมันหันไปทางนี้เนาะ ทีนี้ชักโครกนะคะพี่ก็จะเอาไว้หลบมุมด้านข้างแล้วกัน เพราะว่าในตัวอย่างมันไม่เห็นชักโครกนี่พี่กิ๊กเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีพรมเช็ดเท้าด้วยนะคะ พรมเช็ดเท้ารู้สึกจะเป็นสีชมพู อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว แต่มันเป็นลายนะคะ ก็ ดีกว่าแผ่นเมื่อกี้ แล้วก็ย่อ จากนั้นนะคะ องค์ประกอบมันจะมีที่วางพวกของใช้ ตรงนี้อ่ะ ใช้มดแดงนะคะช่วย น่าจะมีแปรงสีฟันนะคะ ตีต่างเอา คิดว่าน่าจะมี แล้วก็ ครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็แจกันดอกไม้ จากนั้นนะคะ เราก็เพิ่มเติม โอเค ทีนี้นะคะ พี่กิ๊กก็ กดบอใบไม้ลอลิงนะ เนี่ย กดบอใบไม้ลอลิงนะคะ แล้วก็กดอันติเน็ต เรา พี่กิ๊กมีคลิปบอกอยู่นะคะ โหลดมอด แล้วก็ วาง ของใช้จำเป็น คือในตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นมอนสเตล่าใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีไง จริงๆมันพอดัดแปลงได้อยู่นะคะ แต่พี่กิ๊ก คิดว่าน่าจะเป็นเนี่ย ใช้เป็นตัวนี้แทน แล้วก็อันนี้มันเห็นไกลๆอ่ะ เห็นในรูปตัวอย่างอ่ะ ไกลๆอ่ะ มันเป็น น่าจะเป็นเหมือนที่วางของปะหรือว่าเป็นที่วางกระดาษทิชชู่ไม่แน่ใจ โอเคค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนี่เรียบร้อยแล้ว ใหญ่ใหญ่กว่าที่คิด เวลาเข้าห้องน้ำก็ เดินอ้อมตรงนี้มานะคะ อันนี้มันจะเป็นบ้านโมเดลเนาะ แล้วก็ ตามตัวอย่างนะคะ มันจะมี เดี๋ยวลองไล่ดูก่อนว่ามันมีไหม ถ้าไม่มีก็ ใช้เทียนเมื่อกี้นะคะ ดัดแปลงเอา ตึ๊ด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  ตรงนี้ก็จะเป็นสมุด ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวก prop ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ พวกข้าวของเครื่องใช้นะคะ มันก็จะทำให้ ตัวที่เราทำเนี่ยดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้มันมีแจกัน อ่ะ เราเริ่มมาเก็บรายละเอียดของงานกันบ้างนะคะ ดูไกลๆแล้วมันเหมือนดอกไม้พุ่มเล็กๆ อันนี้ก็ใหญ่ไป มันจะมีอันนึงอันนี้ค่ะ เป็นลิลลี่แจกันเล็กนะคะ แล้วก็ วางหนังสือ prop หนังสือแบบเมื่อกี้ นี่ เนี่ยพี่กิ๊กก็จะโหลดเก็บไว้เยอะเลยนะคะ เพราะว่า เวลาเอามาสร้างเนี่ยมันก็จะมี prop สวยๆไว้วาง นี่อันนี้ก็จะมีแก้วน้ำใช่ไหม เราก็เอามาวางตรงนี้ ตามตัวอย่าง เดี๋ยวเราก็จะเอาในส่วนตรงนี้ไปวางในห้องครัว อุ้ยดูสิ เห็นเงากระจกเลย สมจริงมาก แล้วก็ prop หนังสือนะคะ พวก debug พวกนี้เราพิมพ์ได้นะคะ ใน Origin เนี่ย เราพิมพ์คำว่า debug kitchen อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีขึ้น ให้เลือกเยอะ วางไม่เปลี่ยนไม่ได้อีก ไม่เป็นไร ตรงโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะคะ พี่กิ๊กก็วางพรมเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ทีนี้พรมที่เขาจะให้วางเนี่ย มันจะเป็นสีชมพูอ่อนใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กลองเอาพรมอันนี้มาวางก่อน มันกระทบแสงอันนี้มันก็ออกชมพูนิดนึงเหมือนกันนะ คือมันเป็นสีน้ำสีครีมครีมอะค่ะ พรมแบบสีครีมครีม จากนั้นนะคะ เราไปส่วนของห้องครัวกันต่อนะคะ ห้องครัวเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเป็นพวก prop จาน ของใช้นะคะ แล้วก็เอาแก้วสวยๆ ที่อยู่ตรง debug ตรงเนี้ยมาวาง อย่างเช่นขวดเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะวางได้ นี่ วางแบบนี้นะคะ เราจะต้องไม่ต้องพิมพ์สูตรนะคะ ใช้วิธีนี้ก็ได้ ในตัวอย่างรู้สึกมันจะมีแก้วกาแฟ แก้วกาแฟนี้มีไหม ส่วนด้านในนะคะ เห็นไหมพี่กิ๊กทำเหมือนกระจกเลื่อนนะคะ เราก็จะเอา ของใช้นะคะ พวกตู้เย็นพวกอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ตู้เย็นมันก็จะมี ทรงธรรมดา แต่ในตัวอย่างมันจะเป็นเหมือนทรงแบบวินเทจนิดนึงอะดูทันสมัยมาหน่อยนึง แต่ไม่เหมือนตัวอย่างเลย แล้วก็ เราก็เข้าไปดูที่เคาน์เตอร์ ทีนี้เคาน์เตอร์ในตัวอย่างเนี่ย มันจะเป็น เรียบๆเนาะ เรียบๆแล้วก็ใช้สีขาวแบบนี้นะคะ วางไปก่อน วางแบบเข้ามุมปกติ กดเฟืองตรงนี้นะคะ มันจะมี มันจะมีให้เราเลือก นี่กดเฟืองนี่ มันจะมีมุม ประมาณนี้ แล้วเราก็เพิ่มมาอีกอันนึง อันนี้ไม่มีเคาน์เตอร์นะคะ หมายถึงว่า ตรงนี้พื้นที่เราเหลือเราก็วางเต็มไปได้เลย ไม่ต้องเหมือนในตัวอย่างก็ได้ เพราะว่าจะได้เต็มพื้นที่ ส่วนตรงนี้เอาออก ตรงนี้นะคะ เอาออก เราจะวางเตาย่าง เตาย่าง เตาย่างเขาเป็นสีชมพูอ่ะ อันนี้ไม่มีสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดัดแปลง อันนี้เป็นที่ดูดควัน ดูดควัน เฮ้ย ดูดควันเขาแปลกๆว่ะ ดูดควันของเขามันหงายอ่ะ เนี่ย เอาอันนี้ใส่ไปก่อน แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ด้านบน เคาน์เตอร์ด้านบนก็ใช้สีขาว แต่ว่าตามตัวอย่างมันจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กลองดูซิว่ามันมี อ๋อ มันมีชมพูอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน นี่ไง นี่ คิดว่าไม่มี อ๋อ มันใช้สีชมพูได้ อ๋อ นี่ไงชมพูขาว เออ ชมพูขาวสวยดี แล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ในตามตัวอย่างเนี่ยมันจะมีที่ล้างมือ แล้วก็วาง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ วางพวก ของต่างๆ ในตัวอย่างมันจะมีหม้อด้วยนะคะ มีเป็นพวกของใช้ ผลไม้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เราฟรีสไตล์ก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเหมือนเป๊ะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้โหลด mod เนี่ย ก็ วางได้ตามอิสระนะ แต่ว่าองค์ประกอบให้มันครบๆได้ก็ดีค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็เพิ่ม พวกเครื่องปรุงไป อ่ะ ต่อนะคะ ตรงนี้ก็วางของได้ฟรีสไตล์เลยนะ เนี่ย เปลี่ยนสี เปลี่ยน มีเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่คิดว่าน่าจะได้ อ่ะ เงินหมดทำยังไง เปิดสูตรค่ะทุกคน <laughs> อ้าว ทำไมมันไม่พิมพ์อ่ะ โอเค กว่าจะมา แล้วก็ นี่เครื่องทำป๊อปคอร์น กาแฟ ตรงนี้เราก็ขยับได้นะคะ ถ้าเราคิดว่าตรงนี้มัน กด Alternate ค้างไว้แล้วก็ปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะ แล้วก็วางซ้อนแบบนี้ จนกว่าเราจะพอใจ ประมาณนี้ แล้วก็ไมโครเวฟ ตรงนี้เราสามารถติดเป็น built-in ได้ด้วยนะคะ แต่เรายังไม่มีอะไร ยังไม่มีกระจกใช่ปะ แล้วก็ เพิ่มกระจกตรงนี้ก็ได้นะคะ กระจก น่าจะใช้เป็นสี่เหลี่ยม ไม่รู้เข้าเปล่า <laughs> แบบนี้น่าจะดีกว่า เห็นวิวด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรง เข้าไปที่โซนห้องครัวอีกรอบหนึ่ง นี่ที่ ตัดความร้อนนะคะ แล้วก็ ถังขยะ ถังขยะเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ พี่กิ๊กอะเวลาสร้างก็ชอบลืมเหมือนกัน ชอบแบบลืมถังขยะ ถังขยะจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ พี่กิ๊กใช้อันนี้ก็ได้ <coughs> ถังขยะแบบเมื่อกี้มันจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่า เวลาเราทิ้งเราก็จะได้เงินอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า จะเห็นได้ว่าตามตัวอย่างเนี่ยมันจะมี ผนังสีอิฐนะคะ อิฐสีขาว แต่พี่กิ๊กดูของแต่งแป๊บนึง จะเอาอะไรเพิ่มไหม ตามตัวอย่างนะคะ มันจะเป็นอิฐสีขาวเนาะ เราเข้าไปในหมวดอิฐนะคะ แล้วก็เลือก โอเคค่ะ คือในตัวอย่างอ่ะ มันจะมีเป็นแบบนี้ไว้ที่แบบโอเคที่สุดอ่ะ เดี๋ยวนะ พี่กิ๊กต้องค่อยๆวางนะคะ นี่ ต้องวางเฉพาะฝั่งเรา เก็บงานให้เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีพรมนะคะ แล้วก็ตรงด้านนอก ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้สีอะไรนะคะ ถ้าไม่มีสีอะไรที่บอกก็จะใช้เป็นสีขาว อันนี้ได้ไหม เฮ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่นะ เป็นเหมือนโมเสสนะคะ นี่ห้องน้ำ สีออกนูดๆหน่อย <laughs> โอเคค่ะ ตรงส่วนของที่นอนนะคะ พี่กิ๊กก็จะเปลี่ยนนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่เข้าเลย ทีนี้ตามตัวอย่างมันจะเป็นรูปจั่ว ซึ่งตัวที่นอนเนี้ยนะคะ มันจะเป็นอยู่ในภาคของ Eco นะคะ นี่เห็นไหม แต่ว่าสีอาจจะไม่เหมือนกัน ทีนี้พี่กิ๊กก็เลยตีต่างว่าจะต้องใช้ที่นอนเด็กเนี่ยค่ะ ในการยกขึ้นแบบนี้ นี่ กด Alternate แล้วก็กดเลข9 เลข9ที่มีต่อเต่านะคะทุกคน ส่วน พวก accessory ต่างๆนะคะ เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ของกระจุกกระจิกอะสมมุติว่าแบบพื้นที่เรามีจำกัดไง เราก็ขยับปรับเอา นะคะ แล้วก็ตรงกรอบรูปตรงนี้เนาะ กรอบรูปในตัวอย่างมันเป็นรูปกระต่ายใช่ไหม แล้วก็มีนี่ แต่หน้าตามันเป็นแบบนี้ <laughs> ทำไมไดโนเสาร์มันสีมันหวานจัง กระต่ายของพี่กิ๊กกรอบรูปสีแบบ จีจ๊าดเลยนะคะเนี่ย ดูดิ <laughs> สีชมพูสีม่วงมันก็แอบเข้ากันอยู่นะคะ แล้วก็ตามตัวอย่างมันมีเครื่องเสียงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เอาเครื่องเสียงตัวเล็กๆเนี่ยไปวาง ตรงด้านบนของที่นอนเนี่ยมันจะมีโคมไฟด้วยใช่ไหมคะ โคมไฟแบบ ห้อยๆลงมา ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เรามีไฟที่มันจะใช้ได้ประมาณนี้หรือเปล่านะ ในตัวอย่างมันจะเป็นแบบกลมๆใช่ไหม ทีนี้ในแบบกลมๆเราไม่มีไง เรามีแต่แบบนี้ ก็ต้องใช้อันนี้แทน ถ้ามันติดยากนะคะ เราก็ทุบออก เราก็เอาอันนี้จัดใหม่ ประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้เข้าหรือเปล่านะ แล้วก็เอาคอนกรีตมาทับเหมือนเดิม ห้องครัวเราก็แต่งเองได้นะ เพราะว่าตามตัวอย่างเนี่ย มันไม่มีให้ คือไม่มีให้เห็นนะคะ เราก็แต่งเพิ่มได้นะว่าเราจะเอาประมาณไหน มันไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูป ในรูปเนี่ย ในตัวอย่างเนี่ยมันจะมีรูปเป็นนกฟลามิงโก้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในรูปมันไม่มี เพราะฉะนั้น มันจะมีนี่ <laughs> ของจริงเลยนะคะ นี่ มันหันไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาของจริงเนี่ยแหละ มาทำเองเลย แล้วก็ <laughs> เป็นไง <laughs> พี่กิ๊กโคตรมวย ส่วนด้านบนนะคะ เราก็เพิ่มพรมไป ส่วนตรงบริเวณผนังนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะ ขอดูวอลเปเปอร์นิดนึงนะว่าที่มันมีลายสวยๆเนี่ยมีอันไหนบ้างนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ติดหน้าต่างไป เดี๋ยวนะ ในตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างอีกแบบหนึ่ง